สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาจัดทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการใช้ไพ่ทำนายดวงชะตานะ อยากจะให้แต่ละคนแต่ละท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ทำจิตใจให้สบายๆนะคะทำจิตใจให้โล่งๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ แล้วก็พยายามจดจ่อพยายามมีสมาธิกับการเปิดไพ่นะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะคะ เราจะมาทำนายดวงชะตาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ หลังจากเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยไปแล้ว ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร เราจะมาเปิดไพ่เพื่อทำนายดวงกันค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นคำทำนายโดยการใช้ไพ่พระพิฆเนศแล้วก็ไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมาทำนายในช่วงเทศกาลสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะคะ ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปการงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับชาวสิงห์นะ สมัยขออนุญาตสับไพ่แล้วก็เลือกไพ่ให้เลยนะคะ ชาวสิงห์สามารถตั้งจิตอธิษฐานทำใจให้นิ่งมีสมาธินะคะ แล้วก็ขอให้ไพ่ที่เปิดออกมานั้นตรงกับความรู้สึกนึกคิดของคุณมากที่สุดนะคะ เรามาดูกันที่เรื่องแรกคือเรื่องของการทำงานค่ะ การงานของชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร ชาวสิงห์นะคะ เรามาเลือกไพ่การงานกันนะ ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สอง ใบที่สามค่ะ เปิดมาเรียบร้อยนะคะ หยิบมาเรียบร้อยนะคะ ใบที่หนึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ prosperity นะคะ ใบที่สองค่ะได้ personal transformation ใบที่สามนะคะได้ไพ่ harmony นะ ไพ่ทั้งสามใบค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่ามันเป็น มันเป็นลักษณะของ ของความคิดอะไรหลายๆอย่างนะคะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีอยู่ในตัวเองมันเหมือนกับเป็นความคิดที่ ที่มีที่มีความคิดสองอย่างที่แตกต่างกัน ที่ต้องบอกแบบนี้นะคะก็เพราะว่ามีไพ่สองใบนี้เกิดขึ้นนะคะซึ่งมันเป็นความแตกต่างกันใบนี้นะคะ personal transformation หมายถึงการเปลี่ยนแปลง ส่วนไพ่ Harmony เนี่ยมันหมายถึงความกลมกลืนนะคะการตกลงการปรองดองประมาณนี้นะคะการเปลี่ยนแปลงในที่นี้เนี่ยมันอาจจะหมายถึงการแบ่งแยกด้วยก็ได้นะคะ สมัยจึงมองว่าชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีความคิดที่ตีกันอยู่ ความคิดที่ไม่ตรงกันอยู่ เกิดขึ้นได้กับตัวคุณนะคะ แต่อย่างไรก็ตามไพ่ใบแรกที่ได้มาคือ prosperity มันหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าความสำเร็จค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณจะมีสิ่งดีงามเกิดขึ้นในด้านการงาน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการใดสายงานใดก็มักจะได้รับกับความสำเร็จ ชาวลัคนาราศีสิงห์หลายคนหลายท่านอาจจะเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีอำนาจ มีตำแหน่ง หรือเป็นคนที่หลายๆคนให้ความเคารพให้ความนับถือนะคะ ให้ให้คุณค่าต่อตัวคุณเวลาที่คุณเสนอความคิดหรือไอเดียอะไรก็มักจะได้รับความสนใจนี่แหละค่ะ คือความหมายของไพ่ใบนี้นะคะ มันเป็นจังหวะที่ตัวคุณมีความโดดเด่นอย่างมาก ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียหยิบมาได้ไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆ เฮงมากๆ ปังมากๆเลยทีเดียวนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับ หรือถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์คนไม่ได้รู้จักคุณก็อาจจะเป็นลักษณะที่คนรู้จักสินค้า หรือผลิตภัณฑ์ของคุณก็ได้ แล้วมันทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นได้มากเลยทีเดียวนะสำหรับชาวสิงห์ท่านที่เป็นพนักงานประจำก็อย่างที่บอกไปนะ อาจจะเป็นคนที่มีขั้นมีตำแหน่งสูงๆเป็นบอร์ดบริหารเป็นระดับหัวหน้า manager ประมาณนี้เป็นต้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะชาวสิงห์คะก็ยังมีความเปลี่ยนแปลงที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบอยู่ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณมันก็อาจจะยังไม่ถูกต้อง อาจจะมีการประเมินจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน ผู้บังคับบัญชางานที่ประเมินแล้วตัวคุณอาจจะยังไม่โอเคพอคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะจะยึดเอารูปแบบเดิมๆไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะอย่าทำอะไรแบบใจรีบใจร้อนอะไรที่เปลี่ยนแล้วดีก็ขอให้ทำสิ่งสิ่งนั้นแต่ถ้ามันไม่ได้ดีขึ้น นะคะเปลี่ยนแล้วไม่ได้ดีขึ้นก็ขอให้เรียนรู้และเป็นประสบการณ์ไปนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวกลมกลืนกันได้ได้ไพ่ Harmony ขึ้นมาสมัยมองว่ามันเป็นทิศทางที่โอเคเลยทีเดียวนะคะการงานที่ชาวลัคนาราศีสิงห์หยิบจับทำอยู่ณปัจจุบันนี้จะมีโอกาสลุล่วงแล้วก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะสมัยขอเปิดไพ่เพิ่มเติมเนาะเพราะมันยังมีความความไม่กระจ่างเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานนะคะขอเปิดไพ่ยิปซีเพิ่มเติมว่าการงานของคุณหลังจากเทศกาลสงกรานต์เป็นต้นไปจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะคะมีเรื่องราวดีๆมีอุปสรรคอะไรเข้ามาบ้างก็ขอให้ไพ่ยิปซีเป็นตัวบอกนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะได้ไพ่ The Hermit ค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ หนึ่งดาบค่ะ เปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในด้านการงานชาวสิงห์บางทีคุณก็ต้องใจเย็นๆบ้างนะมันอาจจะมีบางอย่างที่คลุมเครือไม่แน่ชัดไม่กระจ่างอาจจะมีคนมีความลับกับคุณมีคนปกปิดอะไรบางอย่างกับคุณหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณกำลังซุ่มเงียบเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้มันเป็นไปได้ทั้งสองด้านนะด้านแรก มีคนมีความลับกับคุณเขาไม่ได้บอกความจริงกับคุณทั้งหมดหรืออาจจะเล่าแค่บางส่วนไม่ได้บอกข้อมูลทั้งหมดให้กับคุณได้รับรู้คุณต้องไปขวนขวายหาอะไรบางอย่างเอาเองหรือบางทีเนี่ยเขาจงใจที่จะปกปิดเพื่อให้คุณเกิดความยากมีหลายขั้นตอนที่คุณจะต้องดำเนินประมาณนี้นะคะหรือไม่เช่นนั้นมันก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์กำลังซุ่มเงียบเพื่อที่จะทำโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์สำคัญหรือกำลังวางแผนเกี่ยวกับการงานทำอะไรอยู่หรือเปล่าสมัยต้องบอกว่าถ้าชาวสิงห์มี plan อยู่ในหัวนะโอกาสที่จะสำเร็จมันมีสูงได้ไพ่เจ็ดถ้วยมาคุณได้รับการโอบอุ้มได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีแต่คุณก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะราบรื่นเรียบร้อยไปนะคะจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาแค่การเริ่มต้นของคุณก็มีความยากแล้วอ่ะก็มีอุปสรรคแล้วขอให้คุณอดทนขอให้คุณสู้นะคะไพ่หนึ่งดาบขึ้นมามันหมายถึงการต้องฝ่าฟันอ่ะแม้ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยจะเจอเรื่องราวเดือดร้อนตั้งแต่ขั้นตอนแรกประมาณนั้นขอให้คุณใจเย็นๆหน่อยแล้วกันนะในเรื่องของการทำงานมันต้องมีอะไรอีกหลายอย่างที่คุณจะต้องเผชิญนะคะ ในด้านเรื่องเอ่อในด้านการเงินกันบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะ หลังจากช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นต้นไปนะคะการเงินการทองของคุณเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะได้ไพ่ Positive Outlook ค่ะ Delight ค่ะ Openness ค่ะ ว้าวการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะคือ Positive Outlook นะคะ มันหมายความว่าอะไรหมายถึงมองโลกในแง่บวกหรอถ้าเอามาใช้ในด้านการเงินล่ะเป็นอย่างไรก็หมายความว่าการเงินของคุณมันอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะการเงินของคุณมันไม่ได้แย่เลยการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์คล่องตัวมีเงินใช้ไม่ขาดมือมีเงินหมุนมีเงินใช้มีเงินมีเงินเที่ยวมีเงินกินมีเงินช้อปปิ้งประมาณนั้นนะคะคืออยู่ในเกณฑ์ดีเลยไพ่ Delight หมายถึงความดีใจความยินดีความสุขเอ่อความสุขความสนุกสนานเป็นรูปของพระพิฆเนศที่มีใบหน้ายิ้มแย้มแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นจังหวะที่มือเนี่ยมาลูบท้องด้วยมันเป็นความรู้สึกที่มีความอิ่มหนำสำราญมีความสนุกสนานมีความเบิกบานใจคุณไม่ได้กังวลในเรื่องของการเงินการทองสักเท่าไหร่เงินใดที่คุณพึงปรารถนาอยากจะได้มามันก็มีเกณฑ์ได้มา เงินใดก็ตามที่มันควรจะเป็นของคุณ คุณก็มีเกณฑ์ได้รับมา ได้ผลกำไรได้ผลตอบแทน มีโอกาสเติบโตทางด้านการเงินการทอง คือเป็นจังหวะที่ดีอย่างมากเลยทีเดียวนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ไพ่ openness ก็เกิดขึ้นด้วยเป็นเป็นช่วงที่ผู้คนเนี่ยให้คุณค่าแก่ตัวคุณ เวลาที่คุณหยิบจับทำอะไรหรือลงทุนอะไรก็ตาม มันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวคุณ openness คือการเปิดโอกาสเปิดมันโอกาสมันเปิดกว้างมากๆอ่ะจังหวะมันดีมากอ่ะชาวลัคนาราศีสิงห์เวลาที่คุณหยิบจับทำอะไรมันก็เป็นช่วงขาขึ้นทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอารมณ์มันเป็นประมาณนั้นนะคะและชาวสิงห์หลายคนหลายท่านสมัยต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าในช่วงที่ มีเทศกาลสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยเนี่ยชาวสิงห์หลายคนหลายท่านมีโชคนะ มีความโชคดีนะมีโชคลาภฟลุกๆเกิดขึ้นนะหรือบางทีคุณอาจจะได้รับเงินจากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้อะมันไม่ใช่จังหวะที่คุณจะเสียเงินเลยอะมันเป็นช่วงที่คุณได้เดินทางกลับบ้านแล้วได้รับข่าวดีในเรื่องเงินเงินทองทองมีเกณฑ์ได้รับมรดกได้รับทรัพย์สินนะคะได้รับเอ่อเงินจากความเสน่หามีผู้หลักผู้ใหญ่มอบให้คนรักมอบให้หรือได้ของขวัญอะไรบางอย่างก็ตามมาครอบครองนะคะคือไพ่มันเป็นความหมายบวกทั้งหมดอ่ะมันเป็นมันเป็นในเชิงของความยินดีการยิ้มแย้มนะคะมันมันโอเคเลยอะสำหรับการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์แทบจะไม่ต้องสื่อสารอะไรมากเลยการเงินค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วก็เป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะสมัยขอไปต่อเรื่องอื่นเลยนะไปที่ความรักความสัมพันธ์กันเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในช่วงนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรนะ ชาวสิงห์นะคะได้ไพ่ Childlike Expression ค่ะ ได้ไพ่ Achievement ค่ะ ได้ไพ่ Guidance นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เจ็บคอเล็กน้อยนะคะช่วงนี้นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะบางทีคุณก็มีการเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันนะคะ Childlike Expression เมื่อขึ้นมาในโหมดของความรักความสัมพันธ์คุณเป็นคนที่เอาใจตัวเองอะเอาแต่ใจตัวเอง นะคะคุณค่อนข้างที่จะยึดที่ความรู้สึกนึกคิดของคุณเป็นหลักไม่ค่อยแคร์คนอื่นไม่ค่อยแคร์คู่ไม่ค่อยแคร์คนรอบข้างนะคะคู่คุณจะว่าอย่างไรคุณอาจจะไม่ค่อยฟังคุณอยากจะให้คู่ตามคุณหรือบางทีคุณอาจจะทำตัวใหญ่กว่าเขาทำตัวเหนือกว่าเขาก็ได้ในบางจังหวะนะไพ่ Achievement นะคะนอกจากจะหมายถึงการประสบความสำเร็จการบรรลุเป้าหมายการไปถึงจุดที่คุณอยากจะไปแล้วมันอาจจะหมายถึงความทะเยอทะยานด้วยก็ได้ชาวสิงห์บางทีนะคะคุณมีความทะเยอทะยานในด้านความรักความสัมพันธ์นั่นก็คือคุณอาจจะเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการนะชอบบงการแฟนบงการคนรักว่าต้องทำแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ต้องเดินเท้านั้นเท้านี้ต้องทำสิ่งนี้ก่อนสิ่งนั้นสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีความเจ้ากี้เจ้าการอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์คุณควรจะใจเย็นๆแล้วก็ให้คนรอบข้าง หรือว่าให้บรรยากาศมันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่า ปรึกษาคนรอบข้างหน่อยก็ดีนะคะ ลองรับฟังคำแนะนำจากคนรอบข้างหน่อยว่าเขามองมาที่ตัวคุณแล้วเขาเห็นอะไร คุณต้องปรับปรุงแก้ไขในด้านใดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น มันมีไพ่ childlike expression เข้ามาด้วย มันเป็นความ innocent ทำอะไรแบบตามใจตัวเอง ไร้เดียงสาก็จริง แต่ว่าบางทีคุณก็ค่อนข้างที่จะงี่เง่าด้วยนะ ต้องขอใช้คำนี้นะ คือเหมือนกับว่าบางทีก็ไม่มีเหตุผลน่ะ เลยทำให้คุณและคู่ทะเลาะกันโดยโดยที่มันไม่ควรทะเลาะอะทะเลาะกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอะอารมณ์มันเป็นประมาณนั้นนะคะ ส่วนสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตอิสระ ไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยสนใจอะไร คุณก็มีความสุขกับชีวิตโสดของคุณดี แล้วคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนที่จะมีคู่ ถามว่าเหงาไหมก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นว่าเหงามากมายอะไรนะคะไพ่ achievement เกิดขึ้นด้วยถ้าเป็นในรูปแบบของคนโสดนะ มันหมายความว่าคุณมีความสุขดีในสถานะที่คุณเป็นอยู่ แต่ว่ามันมีไพ่ guidance เกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่คุณมองหาความรักเหมือนกัน หรือว่ามีคนรอบข้างเขามองว่าคุณไม่ควรอยู่คนเดียว มีคนรอบข้างคอยแนะนำคอยมาแบบเอ้ยมีแฟนสักทีสิเอ้ยจะอยู่โสดอีกนานไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีคนมาแซวๆมีคนมาคอยแนะนำอยู่ตลอดประมาณนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยสมัยอยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เอ่อค่อนข้างที่จะปล่อยวาง อยากจะให้ชาวสิงห์ปล่อยไปเป็นเอ่อปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเลย ไม่ต้องไปเร่งรีบ แม้ว่าคุณโสดอยู่ก็ตามนะคะ แม้ว่าจะมีคนมากดดันคุณก็ตามในเรื่องของคนโสดนะ แต่ไม่อยากจะให้คุณเร่งรีบหรืออ่ะมีแฟนก็ได้อ่ะคบกับคนนี้ก็ได้ไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะอะไรเพราะเวลาที่คุณคบใครหรือเลือกใครมาแล้วเนี่ย แล้วพอคบกันไปได้ไม่นานมีปัญหากัน คุณจะไปโทษเขา ไม่น่าเชื่อเลยว่าอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้สุดท้ายมันไม่โอเคเห็นไหมว่ามันไม่ work มันแนะนำให้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ไปโทษเขา ไม่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะมีความรักหรือว่าจะมีความรู้สึกดีๆกับใคร อยากจะให้เป็นไปตามธรรมชาติให้มันเกิดขึ้นจากความรู้สึกนึกคิดของคุณเองจะดีกว่านะคะ ในแง่ของชาวสิงห์นะ ท่านที่มีคู่ขอเสริมอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์หลายคนหลายท่านนะ ใครที่มีคู่เป็นคู่ที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วอ่ะ มีโอกาสที่จะได้ซื้อบ้านซื้อรถ หรือมีโอกาสที่จะได้ลงหลักปักฐานมีความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นไพ่ achievement ขึ้นมา มันเป็นความหมายที่ดีมากๆ คือคุณจะได้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว หรือเป็นช่วงจังหวะที่ความสุขมันมันอิ่มเอมใจอ่ะมันมีความสมบูรณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากได้ในสิ่งที่ต้องการนอกจากแต่งงานแล้ว ก็จะมีเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถซื้อหลักทรัพย์ทรัพย์สินมาครอบครองด้วยนะคะ มันเป็นในเชิงนั้นด้วยนะ ซึ่งเป็นความหมายที่โอเคเลยสำหรับชาวสิงห์ท่านที่แต่งงานแล้วนะคะ ความหมายก็ประมาณนี้นะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์วันปีใหม่ไทยที่กำลังจะดำเนินเข้ามาหรือกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มันมีการเปลี่ยนผ่านดวงชะตาเกิดขึ้น อยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ น้อมเอาพลังงานดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ สิ่งใดที่ดีก็ขอให้น้อมรับเอาไว้ สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้คุณไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ มีอะไรอยากจะแนะนำติชมนะคะ สามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยใต้คลิปนี้ เรายินดีรับฟังคำแนะนำคำติชมจากคุณนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ